สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับอ้อนอีกแล้วนะคะ วันนี้อ้อนจะพาทุกคนไปหาขี้เหล็กกันค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นเหมืองนะคะทุกคน น้ำไหล น้ำก็ใสมาก เห็นปลาด้วยทุกคนค่ะ จะพาทุกคนมาหาขี้เหล็กนะคะ แต่ว่าไม่มีต้นขี้เหล็กสักต้นเลยค่ะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะคะ คือมันมีทุ่งนาทุกคน มันเป็นทุ่งนา มันเป็นเหมือง มันมีแบบ มันน่านอน น่าอยู่มากเลยนะคะทุกคน อันนี้ปลากระโดดแบบปลาตัวใหญ่มาก อยากจะถ่ายมาให้ทุกคนดู แต่ตอนถ่ายมันไม่มีปลากระโดดเลยทุกคน เหมือนมันรู้อ่ะ แวะถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนดูค่ะ สวย ธรรมชาติมากค่ะทุกคน นี่เราก็เจอต้นขี้เหล็กแล้วนะคะ เจออยู่ข้างทางค่ะทุกคน ไปเมื่อกี้ไม่เจอนะคะ ก็เลยไปดูไอ้ตรงถนนใหญ่นะคะทุกคน ก็เจอขึ้น มันขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ได้เต็มถุงนี้เลยนะทุกคน เราก็ไปถ่ายคลิป แล้วก็ถือถุงให้เขาค่ะทุกคน อันนี้ก็ช่วยเขาเก็บบ้าง เขาจะได้ไม่ต้องบ่นเราเนาะ ว่าเราไปหนักรถไม่ทำอะไรเลย ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูอีกแล้ว เพราะมันสวยมากทุกคน อันนี้พี่สาวก็เอามีดไปนะคะ ออนก็ไม่มีมีดนะทุกคน ก็หาอ่อนๆเด็ดเอานะ ไม่เก็บก็ไม่ได้ เดี๋ยวเขาว่าเนาะ เก็บให้ทุกคนดูใกล้เต็มถุงแล้วค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ